แต่ต้นรายการมามีแต่เรื่องหนักๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับมาผ่อนคลายอารมณ์กันหน่อยวันนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหมครับตะลุยต่อยอดวันนี้เนี่ยจะพาผู้ชมไปที่วัดแห่งหนึ่งที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับเจ้าอาวาสที่นี่เนี่ยใช้ความรู้ความสามารถด้านการเกษตรช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับญาติโยมได้ด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมกันเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo D ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า
เราเอาไปเขาก็ดีใจไงเขาได้มี บางครั้งเขาไม่มีอะไรกินนะเขาได้ถั่วงอกเราไปเนี่ยเขาก็ผัดกับ เขาไม่มีหมูไม่มีอะไรเขาก็ผัดกับน้ำมันหอยอะไรพวกนี้แค่นั้นอ่ะเขาก็กินได้ละ
ตะลุยต่อยอดวันนี้พาคุณผู้ชมเข้าวัดสร้างบุญกันครับที่วัดวรพรตสังฆาวาสอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับพระครูสังฆรักษ์สุริยาธีรสุทโธหรือพระอาจารย์ต้อมครับท่านเพาะถั่วงอกแจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาทำบุญวันนี้ผมเลยจะขอเป็นลูกมือไม่รอช้ามาถึงก็เริ่มเลยครับ
ขั้นตอนแรกเนี่ยก็อย่างที่บอกไปคือต้องเอาเมล็ดถั่วเขียวมาแช่น้ำไว้สักหนึ่งคืนก่อนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเราจะนำไปขั้นตอนต่อไปยังไงต่อครับพระอาจารย์
จะจะโยมรินน้ำออกเลย ค่อยๆค่อยๆ อาตมาให้ลินให้ลินน้ำออกโยมไม่ใช่เทถั่วทิ้ง
หลังจากล้างถั่วเสร็จแล้วก็นำมาใส่บ่อที่เตรียมเพาะครับ
เทเลยโยมเท อืม เทเลยเทเลยเทหมดเลย
เมื่อเทเมล็ดถั่วเขียวลงในบ่อเรียบร้อยก็นำใบตองมาปิดหนึ่งชั้นตามด้วยผ้ากระสอบอีกหนึ่งชั้นครับและใส่น้ำลงไปให้ท่วมทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีจากนั้นก็ปล่อยน้ำออกแล้วทิ้งไว้อีกประมาณสามชั่วโมงจึงมาเติมน้ำใหม่ครับ
อันนี้ที่เพาะ เมื่อวานตอนเย็น
ครับ ก็เป็นเวลาหนึ่งวันแล้ว
ก็ ใช่ใช่ เดี๋ยวใส่น้ำให้เต็มเลย
ต้องต้องต้องมาให้น้ำวันละกี่รอบครับ
ใช่ใช่ สามสี่ชั่วโมง เราๆเนี่ยวันประมาณสักสามรอบ
วิธีการปลูกการดูแลสูตรต่างๆนี่เราได้มาจากไหนครับอาจารย์
ก็อาศัยถามโยมเขาบ้างดูในอะไรใน YouTube อะไรบ้างเราเอาไปเขาก็ดีใจไงเขาได้มี บางครั้งเขาไม่มีอะไรกินนะเขาได้ถั่วงอกเราไปเนี่ยเขาก็ผัดกับ เขาไม่มีหมูไม่มีอะไรเขาก็ผัดกับน้ำมันหอยอะไรพวกนี้แค่นั้นอ่ะเขาก็กินได้ละ บางคนเขาไม่เขาไม่มีเขาก็ไม่มีจริงๆนะโยม
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับจากนี้ก็รอให้ถั่วงอกออกมาประมาณสามวันแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วครับ
อันนี้เป็นถั่วงอกที่อายุได้สามวัน
ใช่ใช่สามวันฝ่าสามวันฝ่าฝ่า
หน้าตาก็ดีเลย
เนี่ย ดีเดี๋ยวพอดีกำลังดี
จริงทำขายได้เลยนะเนี่ย ถ้ามีญาติโยมสนใจแบบว่าอยากมาดูสูตรดูวิธีทำเพื่อที่เขาจะเอาไปประกอบอาชีพ
<laughs> อ๋อ อ๋อเชิญเลยเชิญเชิญได้เลยได้เลยได้เลย
ได้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่หมู่ไหนครับพี่
หมู่แปดตำบลพานทอง
เราจะไปที่หมู่แปดตำบลพานทองใกล้ๆวัดนี่เองครับ
ชาวบ้านย่านนี้จะทราบกันดีนะครับว่านอกจากถั่วงอกที่เพาะแจกชาวบ้านในวันพระทั้งคนที่มาทำบุญที่วัดและคนที่ออกมาตักบาตรตอนเช้าพระอาจารย์ยังช่วยเหลือชาวบ้านด้วยการมอบข้าวสารอาหารแห้งรวมไปถึงอุปกรณ์จำเป็นสำหรับผู้ป่วยยากไร้ติดเตียงอีกด้วยครับ อย่างคุณป้าท่านนี้ครับอาศัยอยู่คนเดียวบอกว่าถั่วงอกแม้ไม่ใช่วัตถุดิบที่เลิศหรูอะไรแต่ในวันที่ไม่มีอะไรจะกินมันคืออาหารที่อร่อยที่สุดเลยล่ะครับ
ต้องผัดนานขนาดไหนครับ
พอถั่วงอกสลบ ถ้าถ้าเรานานนานเกินไปมันก็จะนิ่ม มันไม่กรอบ
อ่าเอาแค่สลบพอไม่ต้องตาย
อ่าแค่สลบ ไม่ต้องตายเอาสลบ
อ่าแล้วเขาไม่มีรสชาติเนี่ยใส่อะไรอร่อยสุด
ใส่ปากค่ะ
แหม่อารมณ์ดีจริงๆครับ
เป็นเมนูที่ช่วยประทังความหิวได้ในวันที่เราไม่มีอะไรจะกินเนาะคุณแม่ก็คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับถ้าจบรายการแล้วใครยังไม่รู้ว่าจะทานอะไรเช้าๆแบบนี้ผัดถั่วงอกก็เป็นเมนูที่อยากแนะนำ
กินกับข้าวต้ม
อืม
ข้าวต้มร้อนๆก็อร่อย
ครับ ข้าวต้มร้อนๆหรือมีอะไรจะผัดใส่เนื้อสัตว์ใส่อะไรก็ใส่ไปใส่ได้หมดเลย
ข้าวต้ม อ่า ไม่มีเนื้อสัตว์เราก็ทำได้
เริ่มทำมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็ทำมาเรื่อยๆโยมตั้งแต่หลังโควิดมาแล้ว
อืม
คือตอนแรกเราก็ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้อยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้พอเราไปเห็นก็เออก็เลยเพาะถั่วงอกด้วยดีกว่า
พระท่านยังบอกนะครับว่าการเป็นพระจะรับอย่างเดียวไม่ได้ต้องเป็นฝ่ายให้กลับคืนไปด้วยอะไรที่พอช่วยเหลือญาติโยมได้ก็ต้องช่วยกันครับ ตะลุยต่อยอดสวัสดีครับ
อืมเนี่ย จิตใจความเมตตาของท่านนะไอเดียดีๆของท่านนะคะคุณผู้ชม